สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม SERKERN และตอนนี้อยู่ในเกม Don't Starve Together ครับ EP นี้ผมจะไปหา Moonstone นะ เฮ้ย Moonstone หนึ่งอัน ไม่มี Moonstone งั้นเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไปเตรียมตัวล่าบอสละ ล่าบอส Dragonfly
One eternity later.
วางฐาน Dragonfly เสร็จละ หวังว่าจะใช้ได้นะ ใกล้จะฤดูร้อนแล้ว เอ้าหมูตัดไม้ไม่เป็นแล้วเหรอ เออ ก็ยังตัดเป็นอยู่นี่หว่า
A few moments later.
เฮ้ย นี่ไง Moonstone อีกอัน สงสัยเราต้องเดินมาเก็บวันละอันซะละ Moonstone เนี่ย โอเค นี่ไงดาวตกมาอีกแล้วเจอ Moonstone ตกมาเยอะๆตกมาเยอะๆ โอ้โห ตกอีก มาตกมา ตกอีก ตกอีก ได้มา2ก้อนสวย รวมเป็น3แล้ว โอ้โหโหโห ตายต่อหน้า เฮ้ย โอ้โห บอสต้นไม้ แล้วโผล่อะไรตอนเนี้ยฮะ โอ้โห ลูกน้องผมตายหมด คุณต้นไม้ ลูกน้องผมตายหมดเลย โอ้โห ความร้อนมัน จะไปแตะหลอดแล้วว่ะ เราต้องการย้ายถิ่นฐานละ โอเค เรากำลังจะย้ายถิ่นฐานกัน ไปใต้ดิน ไอ้พวกนี้ก็ปล่อยให้เน่าเลย เสียดายอ่ะ ไม่รู้จะร้อนตอนไหนด้วย แล้วรูหนอนนี่มันไปโผล่ตรงไหนวะ มีรูหนอน ไม่มีถ้ำ ในตรงนี้มีถ้ำ โอ้โห เกือบตาย ฮิวก่อน แล้วเราก็นึกว่ายืนอยู่ตรง ฟักทองตรงนี้ กำลังคิดแผนอยู่เลย โอเคหน้าร้อนเต็มตัว เราเข้าถ้ำก่อนสัก 2-3 วัน โอ้เกิดใกล้ๆตรงนี้กันเลยนะ สำรวจถ้ำอีกนิดหน่อยแล้วกัน ตรงนี้มีรัง ว้าว มีหมู่บ้านแครอท ไม่ใช่หมู่บ้านแครอทหมู่บ้านกระต่าย โอเคเรามีเนื้อกินละหมู่บ้านกระต่าย เห็ดจ้างกระต่ายได้ไหม หรือมันต้องเอาแครอทอย่างเดียว กินไหมลูก โอ้กินแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนเรา กินเฉยๆอ่ะ โอ้วันที่57แล้ว โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ